สวัสดีครับ แฟนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ ก็เป็นวันเสาร์ ก็ เวลาห้าทุ่ม สามสิบนาทีนะครับ แมนยู ก็จะแข่งกับ ไบรตันนะครับ ก็ อย่างที่รู้กันว่าแมนยูแพ้ ไบรตันในบ้านมาสามเกมติดเลยนะครับ ตั้งแต่สามปี สามปีติดนะครับ แต่ว่า ปีนี้มันไม่เหมือนเดิมนะครับ <laughs> ปีนี้ แมนยูมันแรง เชสโก้ น่าจะยิงเชสโก้ คุนย่า เอมโบโม สามศูนย์ ฟันธงครับ ฟันธง แล้วก็หลังจาก แมนยูชนะคืนนี้นะครับ <laughs> ก็ผมว่าจะดูลิเวอร์พูลต่อเลย ตีสอง ก็ คิดว่าก็เชียร์ลิเวอร์พูลนะครับ อ่า เชียร์ลิเวอร์พูล <laughs> ก็ ลิเวอร์พูลแข่งตีสองแล้วก็ประมาณตีสี่นะครับ ก็คิดว่าพรุ่งนี้ ก็อาจจะไม่รู้ว่าจะวิ่งไหวหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าเกิดวิ่งไม่ไหวก็ ถือโอกาสพัก ไปเลยแล้วกันครับ เพราะว่าการวิ่งนั้น บางทีเนี่ย มันก็ต้องมีวันที่เราพักบ้างนะครับ บางคนเนี่ยฝืนวิ่งจนกระทั่งแบบเข่าพังก็มี แต่ว่าส่วนใหญ่ ผมเคยสังเกต นักวิ่งคนหนึ่งนะครับ เขาวิ่งทุกวันเลย จนกระทั่งเข่าเขาเสียฮะ แต่พอสังเกตการวิ่งของเขาเนี่ย เขาวิ่งในการ วิ่งโดยใช้ปลายเท้านะครับ ก็เลยเข้าใจว่า อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง ก็ ดังนั้นการที่ผมวิ่งเต็มเท้านี่ก็น่าจะเป็น คำตอบที่ถูกต้องนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด <coughs> ใครมีความรู้อะไรเพิ่มเติมก็บอกกันได้นะครับ เพราะผมก็เพิ่งหัดหัดวิ่ง อาจจะยังไม่รู้ ก็พรุ่งนี้อาจจะ ไม่ได้ไปวิ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นการพักกล้ามเนื้อไปในตัว ก็ คืนนี้ก็ขอให้ แมนยู ยำแล้วก็ลิเวอร์พูลก็ ยำยำนะครับ <laughs> โอเคครับเจอกันพรุ่งนี้นะครับ ก็ วันที่สิบเอ็ดของการวิ่งนะครับ ครับขอบคุณครับ บอกจะรอดูแมนยู หลับซะละ เดี๋ยวจะดูแมนยูอะลูก อืม แมว ดูแมนยูกันนะหลับซะแล้ว ห้าทุ่มแล้วนะเนี่ย โอ้หลับกันหมดเลยใครจะเชียร์แมนยูเนี่ยฮะ จบเกมแมนยูชนะ สี่สอง นะครับ ครับก็ จบเกมนะครับแมนยูชนะ ไบรตันไป สี่สอง นะครับ ก็ มาเครียดช่วงท้ายนะครับ แต่ก็ยัง โอเคผ่านไปได้ นวดจะชนะง่ายๆนะ เฮ้ย ก็แมนยูขึ้นนำ โดยคุณย่านะครับแล้วก็ ลูกที่สองก็เป็นคาเซมิโร่แล้วก็ลูกที่สาม เอมโบโม และลูกที่สี่ เอมโบโมนะครับ ก็เดี๋ยวรอดู ลิเวอร์พูลต่ออีกครับตีสอง ก็เชียร์ลิเวอร์พูลกันต่อนะครับ ก่อนไปวิ่งก็ มาเล่นแมวก่อนนะครับ ตอนนี้ก็หกโมงแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไป วิ่งบนเขากันนะครับ โอเคครับ ครับ ตอนนี้ก็เวลา หกจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ เมื่อคืนดู เรียกว่าดูแมนยูจบ ตีหนึ่งครึ่งครับแล้วก็ คิดว่าถ้าดูลิเวอร์พูลต่อนี่น่าจะวิ่งไม่ไหวนะครับ ก็คิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะยำนะครับ ก็ พอตื่นขึ้นมาก็ ลิเวอร์พูลแพ้ สามสอง นะครับโอ้ เหลือเชื่อนะครับ ว่าลิเวอร์พูลจะยำซะอีก ก็ คราวนี้เดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะครับพอดีผมต้อง จะขอไปวิ่งก่อนนะครับวิ่งออกกำลังกายนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันที่สนามนะครับ ก็ เสียใจกับลิเวอร์พูลด้วยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว นัดหน้าลิเวอร์พูลมาแน่ครับ <laughs> แต่ว่าแมนยูส่วนแมนยูก็แมนยูชนะไปนะครับ สี่สอง นะครับ มาคือจับท้ายเกมนะครับก็ โอเค ไปวิ่งกันครับวันนี้เป็นการวิ่งวันที่สิบเอ็ดนะครับ เจอกันที่สนามครับ ก็วิ่งครบเจ็ดรอบแล้วครับ เดี๋ยวเดินอีกหนึ่งชั่วโมง ก็เดี๋ยวให้เจอกันนะครับ ครับวันนี้ก็กลับถึงบ้านแล้วครับ วิ่งไปแปดรอบนะครับ แล้วก็เดินอีก ประมาณสิบกว่านาทีนะ <laughs> ก็วันนี้เป็นการวิ่งรอบที่ สิบเอ็ด นะครับ วันที่ สิบเอ็ด ก็ถือว่าโอเค ประสบความสำเร็จครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับแฟนบอลลิเวอร์พูลด้วยนะครับ แต่ว่าแค่สี่นัดนี่มันเป็นเรื่องแบบธรรมดามากเลยนะครับ ถ้าเทียบกับทีมเด็กผีที่โดนมาสิบปีนะครับ ดังนั้นก็เดี๋ยวลิเวอร์พูลก็กลับมาได้ไม่ต้องกลัวครับ สบายสบายโอเคครับ ครับก็พบกับผมอีกครั้งแล้วครับ วันนี้เราวิ่งเป็นวันที่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็ผมวิ่งได้แปดรอบนะครับ แล้วก็เดินอีกประมาณอีกประมาณสิบนาทีนะครับ ก็เมื่อคืนนี้ครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เปิดบ้านชนะทีมไบรตันไปสี่ประตูต่อสองนะครับ ก็นึกว่าตอนแรกนึกว่าจะชนะสบายนะครับ แต่ว่าพอนำไปก่อน สามศูนย์ แต่อยู่ๆก็โดนยิงเป็น สามหนึ่ง นะครับ แล้วก็เป็น สามสอง ก็กรรมการก็ทดไปอีกเจ็ดนาทีก็บอกได้เลยครับว่ารู้สึกหายใจไม่ทั่วท้องนะครับ แล้วก็รู้สึกเครียดเครียดครับเครียด ดีนะครับที่เอมโบโมมายิงนาทีเกือบสุดท้ายนะครับ เป็น สี่สอง ก็เลยรู้สึกโล่งไปนะครับ <laughs> ก็เป็นการล้างอาถรรพ์นะครับ ก็แพ้ใบแพ้ไบรตันมาในบ้านสามนัดติด นัดนี้ก็ชนะบ้างนะครับ ขับลูกเกมก็ผมยกให้เอมโบโมนะครับ เป็น Man of the Match แล้วก็คาเซมิโร่ ก็ ถือว่าเล่นดีนะครับ นัดนี้ก็เชสโกอาจจะเล่นไม่ดีเท่าไหร่ โดยภาพรวมแล้ว ก็คือเล่นดีกันโอเคนะครับ คุณย่าเนี่ยขยันมาก โอเคชอบครับชอบ ต่อไปนะครับก็เป็นทีม ตีสองนะครับก็คือ คือผมก็คิดว่า ยังไงลิเวอร์พูลก็น่าจะชนะนะครับก็เลย ไม่ได้ดูนะครับเพราะว่า ถ้าดูตีสองเนี่ยคงต้องนอนตีสี่แล้วก็พรุ่งนี้ก็อาจจะวิ่งไม่ไหว ซึ่งยังไงก็ลิเวอร์พูลก็น่าจะชนะอยู่แล้วก็นอนดีกว่า แต่พอตื่นขึ้นมาก็โอ้ มันเป็นไปได้ยังไง ลิเวอร์พูล แต่ ไม่เป็นไรครับผมว่าลิเวอร์พูลแพ้แค่สี่เกมเอง ทีมผมเนี่ยแพ้มาเป็นสิบปีแล้วครับ อดทนมานานครับ <laughs> เดี๋ยวลิเวอร์พูลก็กลับมาครับเพราะว่าลิเวอร์พูลนี่เขาเป็นประเภทสู้ไม่ถอยอยู่แล้ว ครับก็วันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับในการวิ่งแล้วก็ การดูบอลก็โอเค ก็วันนี้ อาร์เซนอลแข่งนะครับ ก็ไปเชียร์อาร์เซนอลกันได้นะครับโอเคครับก็ วันนี้ก็ถือว่าจบเสร็จสิ้นภารกิจนะครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ